มันจะมีผลเกี่ยวกับเรื่องของภาคการท่องเที่ยวไหมคะอาจารย์อันนี้มันขึ้นอยู่กับตัวนักท่องเที่ยวของชาตินั้นๆไหม
ก็มีส่วนแต่หมายความว่ามันคงไม่ใช่ว่าจืดจ้าดทันทีหรอก
ค่ะ
นะคนจะไปเที่ยวมันก็วางแผนกันล่วงหน้าแหละ
อื
นะแต่มันอาจจะทำให้การจ่ายเป็นเงินตราต่างประเทศต้องจ่ายเพิ่มขึ้นคือถ้ามีการจองล่วงหน้าแล้วอะไรแล้วมันก็ราคามันก็อยู่ตรงนั้นแล้วล่ะ
ม ค่ะ
นะผมว่าไม่น่าจะมีเอฟเฟกต์มากนัก
อืม
คือถ้ามันไม่ได้อ่อนโดยมีนัยยะสำคัญหรือว่าแข็งโดยมีนัยยะสำคัญเนี่ยผมว่าไม่ได้มีผลต่อเรื่องการตัดสินใจของ ผู้ที่จะเดินทางหรอกนะอย่างผมเนี่ย
ค่ะ
แทบไม่ได้ดูเลย หมายความว่าเราซื้อทัวร์แล้วราคาเท่าไหร่ก็จบไป บวกลบคูณหารเราไม่ใช่ว่ามันเปลี่ยนใจให้ค่าเงินประเทศนั้นแข็งแล้วเราไม่ไปเที่ยวไม่ใช่อะ
อืม
ปกติคนจะไปเที่ยวนะ ก็ต้องวางแผนล่วงหน้ากัน3
ค่ะ
เดือน5 เดือนแหละไม่ใช่ว่าพรุ่งนี้จะไปวันนี้ตัดสินใจคงไม่ใช่อย่างนั้นหรอก
ค่ะ เห็นบอกว่าของจีนเองเขาก็แข็งค่าเหมือนกันมาเลเขาก็แข็งค่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นตรงนี้ไม่น่าจะมามีผลกระทบยังไง
คิดว่าก็ขึ้นอยู่กับก็ต้องดูต่อไปนะว่านั่นยังไงที่จริงการมาไม่มาเนี่ยขึ้นอยู่กับเงินในกระเป๋าของนักท่องเที่ยวเป็นสำคัญ
ค่ะ ถูกต้อง
อย่างสัปดาห์หน้าจะเป็น Golden Week ของทางจีนเขา
ของจีน
จะหยุดประมาณ7 วันนะ
ค่ะ
1-7 หรือ 1-10 ตุลาคมเนี่ย เท่าที่ผมสอบถามดูเท่าที่ถามดูก็ไม่ได้มีความเคลื่อนไหวของนักท่องเที่ยวจีนที่จะมาเป็นลักษณะมาเป็นบลหึ่มอย่างเมื่อก่อนก็ไม่มี
อืม
ก็ส่วนหนึ่งเพราะว่าเขาก็ต้องระมัดระวังเรื่องการจับจ่ายใช้สอย